เกียดเด้อสู่เขาแน่นอนเมื่อผมเมื่อหาเฮือนในปอกอยู่ลงเมื่อเปิดได้จริงๆเนี่ยเหตุการณ์อย่างนักหนาป่านได้บ้านเมืองสู่ก่อมอ่อนกันเมื่ออยู่ไตไตปลาเก่าก่อนเนาะ <laughs> อ่อนกันเมื่อกะเมื่อหาหาเฮือนกะเมื่ออ่อนกันเมื่อเฮ็ดนะให้เฮ็ดนะเมื่ออ่อนกันปองการบ้านเมืองเฮากาอ่อนกันมาอยู่ลงเมืองไทยนะเอาเปิ้นวานเรียนลงติ๊กติ๊กแน่การเฮาก็เป็นของเฮาเต้ๆโหเฮือนอย่างก็ห่มจังมีแลอ่อนกันอยู่ลงกันนายปลาเก่าก่อนเนาะ <laughs> ก็ว่าแต่เหลียวอ่อนกันเมื่อได้เฮาอ่อนกันเมื่อละเมื่อขลาเมื่อขลาอยู่ลงเมื่อได้เพียงอินมาพวกอาเช้าคาไลสาห้าสิบห้าปีก็เปิ้นเฮ็ดปันเบากับตัวเฮาขาวรู้พ่อเตอยู่ลงเมื่อได้พ่อเท่ามาเฮาเตกล่าวเฮียงกันเลยมาเฮ็ดการอยู่เมืองได้ติ๊กๆอ่อมมอนกันผู้โตลงเนาะมองก็ซ้ำอย่าว่าเตเมื่อละซ้ำอ่อนลูกอ่อนหลานเขารักกันไปก่อนเออนั่นน่ะก็ว่าเออปากเก่าก่อนเนาะ <laughs> ยองแต่กำยองที่กูปองลายล่องเออนางเออนอ
ฉันก็ทำมันพังเหลือเพียงความลับที่ยังหัวใจ
เอา วันเวลาที่ฉันมีความสุขฉันก็ทำมันหล่นหายไปอ้อมกอดที่เธอเคยให้รอยจูบหวานหวานรอยยิ้มของเธอฉันคงไม่มีวันได้เจออีกแล้วใช่จะเออกำมอ เออจะกำเข้าเนาะเจ้อ ฮู้ เหตุการณ์ป้องม่วงกายแน่เขาแน่ฮู้แบกน้ำแข็งตั้งวันตั้งวันแน่เขาแน่ฮู้พอใครตายแน่ลูกเต็มเจ้าเต็มเจ้าความเจ้าก็มากเขาไล่เขาก็เพิ่มชามเก้าเขาไล่เนาะเขาแค่บอกออกกายให้นายเออ ทำว่าอยู่เมื่อเขาได้มาผ่านวันนี้นะเพื่อนเพื่อนอ่อนออกเรียกเพื่อนซุ่มเพื่อนข้าเปิดมาเพื่อนเฮามาคิวออกกันมาอยู่จำซุ่มจำข้าเปิดในห้องข้าวห้องเจ้าอยู่บนเก็บกินเงินเอาเองนะเมื่อไหร่จริงๆนะมันเป็นคืกน้ำสู่ปลาเก่าก็ว่า
หายไป
กอดที่เธอเคยให้รอยจูบหวานหวาน ไม่มีวันได้เจออีกแล้ว กอดหวานที่ดอกไม้เธอยืดใส่ หมอหมอ ต่อหลุดตัวเฉียนตั้งในน่ะ ฟู
มีไว้เพื่อคอยเตือนใจฉัน ว่าฉันจะรักใคร
ไม่ได้อีกแล้ว
วันนี้
เออเจ้าหลงน้ำ
จะหยุดหัวใจต้อง
พวกข่าวลงอ่ะนะเพี้ยสกุกกันวางก็อย่าไปวางข้ากันเลยนะเนาะมันเหมือนกันนะข้าได้คำยองที่กูป่องลายลองวะน่ะนะ มันบอกบอกว่ามันเป็นไหนมันหลุดไหนก้นเอาเนี่ยก้มที่ไหนมันจ่อฮัลโหลมันหลุดไรจ่อก้นก้มจ่อบัดอีกนึงเนี่ยมันเตเจียวเท่าเขาอะก็คุยไหนเนี่ยมันเต็มเจียวเท่ามันเต็มนานเท่าอีกนึง แต่แต่ในเมื่อป้องกันมันเมื่อขนาดเนี่ยคาลัดดีๆเนาะก็ไม่เดี๋ยวไรสั่งสอนมันรู้ค่ะลูกหลานแต่ค่ะเสียอ่อนกันมือค่ะแหละมือหาหอหาเฮินเมื่อหาซื้อที่ดินกี่วันนี่มือเฮ็ดมือเฮาอะอ่อนกันมือละ ปล่อยไปค่ะแหละเทียงอินมาเต็มเตี้ยแล้วค่ะกลมหูกับข้าไรเนาะเพราะว่าอาสาวค่ะไรห้าสิบห้าปีเดี๋ยวเพื่อนก็ปันเฮาอยู่อะค่ะเนี่ยเฮาคาเก๋หือเนี่ยต้องใจอีกนึงค่ะมาสูงค่ะมาสูงค่ะ